สวัสดีค่ะนักเรียนป.4 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเรียนออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ใกล้สอบแล้วนะคะ ทีนี้ ครูจะ บอกแนวข้อสอบนะคะ หรือติวให้ นะคะ วันนี้จะบอกแนวข้อสอบ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ จะบอกว่า ข้อสอบออกอะไรบ้างนะคะทีนี้วันนี้ครูจะ ติวให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องของ อักษรควบ นะคะ ทีนี้อักษรควบของน้องอยู่ต้นๆเลย เราก็เรียนมาแล้วนะคะ แต่วันนี้ครูเข้ามาติวให้มาติวแนวข้อสอบนะคะ ติวให้บางเรื่องแล้วก็จะบอกแนวข้อสอบด้วย ของน้องนะคะ อักษรควบอยู่ในหน้า 21 ของหลักภาษานะคะ เพราะว่าหลักภาษาเล่มนี้เราเรียนจบไปแล้วนะคะ น้องป.4 มาดูทบทวนนะคะ ทบทวนนิดหนึ่งว่าคำควบกล้ำ มีสองประเภทใช่ไหมหมายถึงอะไร แล้วก็แบบไหนอย่างไร นะคะสำหรับวันนี้ครูจะทบทวนให้ในเรื่องของ อักษรควบแท้นะคะ มาดูอักษรควบกันก่อนเห็นไหมคะ มาดูอักษรควบกันก่อน ลองดูตรงนี้สิดูภาพนี้สิลูกอักษรควบอยู่ตรงไหน คำว่าปาปอปออาปาปาก็คือฟาง ฟางหรือปาของไป เห็นไหมคะกับคำว่าปลา ตัวปอปลากับโลลิงสระอา โลลิงเข้ามาแล้ว คำไหนคะ คำไหนเป็นคำควบคะ เรียนมาแล้วนะคะก็คือคำว่าปลาใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าเป็นคำควบเราสังเกตง่ายๆก็คือพยัญชนะต้นกี่ตัวลูก2ตัวนะคะเห็นไหมคะโลลิงนะคะโลลิงควบกับปอปลา นะคะเพราะฉะนั้น อักษรควบแท้ประกอบด้วย3ตัว นะคะลอลิงรอเรือ แล้วก็อะไรวอแหวนใช่ไหมคะ เรียนมาแล้วเก่งนะคะ ทีนี้ดูว่า สองคำนี้ต่างกันแล้วนะคะนี่คือปอปาไม่มีคำควบกล้ำมาเลยไม่มีอะไรควบนะคะ มาดูรายละเอียดนิดหนึ่งนะคะของควบกล้ำวันนี้ อยู่ในช่วงทบทวนนะลูก ทีนี้คำควบกล้ำก็คืออะไรคะพยัญชนะที่ควบหรือกล้ำกับเห็นไหมคะเมื่อกี้ครูเอ่ยแล้วมีรอเรือลอลิงวอแหวน ออกเสียงควบก็คือออกเสียงเดียวกัน ออกเสียงเดียวกันก็คือแบ่งออกเป็น2ชนิดที่บอกมาตะกี้ใช่ไหมลูก แบ่งออกเป็น2ชนิดก็คืออักษรควบแท้และอักษรควบไม่แท้ วันนี้นิดเดียวนะคะครูมาติวให้ในเรื่องของ อักษรควบแท้ นะคะ อักษรควบไม่แท้จะทบทวนให้ในคาบต่อไปนะคะวันนี้อาจจะบอกแนวข้อสอบด้วยเลย หยิบมาหนึ่งเรื่องเดียวนะคะก็คืออักษรควบแท้เรามาดูว่า อักษรควบแท้ก็คือ อักษรควบที่เกิดจากพยัญชนะต้นนะคะพยัญชนะ2ตัวควบอยู่ นะคะควบอยู่ในสระเดียวกัน คำว่าพยัญชนะนะคะควบอยู่ในสระเดียวกันถ้าเป็นคำควบแท้ก็มี3ตัวเท่านั้นนะคะ3ตัวเท่านั้นตัวอื่นพยัญชนะตัวอื่นไม่เกี่ยวนะคะ ถ้าเป็นคำควบแท้ก็มีรอเรือลอลิงวอแหวน3ตัวเท่านั้นนะคะ เมื่อควบกันแล้วต้องอ่านออกเสียงพร้อมกันก็คืออ่านออกเสียงควบกันเลย นะคะนี้ความหมายของ อักษรควบแท้หรือลักษณะของอักษรควบแท้ นะคะลักษณะมีรอลอวออย่าลืมนะคะ ถ้าเราเห็นค่ะรอเรือลอลิงวอแหวนควบกับพยัญชนะต้นตัวใดเรียกว่าคำควบแท้นะคะ ทีนี้อักษรควบแท้ค่ะ แบ่งออกเป็น3ลักษณะ ลักษณะในหนังสือของน้องมีเลยค่ะ หน้า21นะคะ3ลักษณะก็คืออักษรควบแท้ที่พยัญชนะต้นควบกับพยัญชนะต้นนะคะ แล้วก็อักษรควบแท้ที่ เป็นตัวสะกด ได้นะคะ อักษรควบแท้ที่เป็นตัวการันหลังสุดแบบที่3แบบที่3ที่เป็นตัวการันนะคะแบบที่1เป็นพยัญชนะต้นแบบที่2เป็นตัวสะกด แบบที่3ควบที่มีตัวการัน นะคะ อย่าลืมนะคะคำควบแท้เดี๋ยวเบาๆ เห็นไหมคะดูตัวอย่างตามหนังสือเลยค่ะเพื่อไม่ให้น้องสับสนนะคะ มาดู อักษรควบแท้ที่ควบพยัญชนะต้น คำว่าโกรธ สังเกตเห็นรอเรือไหมลูก ควบกับอะไรคะพยัญชนะต้นคำว่าโกรธก็คือกอไก่นะคะกอไก่ควบกับรอเรือโกรธเห็นไหมคะ ครุยครุย ครุยก็คือขอไข่เป็นพยัญชนะต้นควบกับลอลิงใช่ไหมลูกลอลิงก็คือ ควบแท้นะคะแล้วก็พริกพยัญชนะต้นคือ คอพาน ควบกับรอเรือนะคะรอเรือเป็น อักษรควบแท้นะคะคำว่ากวาดกวาดวอแหวนวองแหวนวอแหวน พยัญชนะต้นก็คือกอไก่ นะคะ ควบกันคำว่าใครคอรอไอใคร คอควายเป็นพยัญชนะต้นควบกับรอเรือนะคะและอีกอื่นๆมากมายหลายหลายคำ นะคะเห็นไหมคะควบกันโกรธคอรอดอโกรธคอเรายอครุยพอเราอีกกอพริกคอวอเห็นไหมคะเราจะเวลาสะกดคำหรือสะกด ตัว พยัญชนะนั้นเราต้องควบกันไปเลยนะคะ ไม่ใช่กออาดอกวาดไม่ได้ นะคะต้องควบกันก็คือนี้ อักษรควบแท้ที่ควบกับพยัญชนะต้น นะคะพยัญชนะต้น มาควบกันก็คือออกเสียงเดียวกัน นะคะออกเสียงเดียวกันควบสระเดียวกันนะคะ ต่อไปแบบที่หนึ่งผ่านไปทีนี้มาดูแบบที่สองเขาบอกว่าอักษรควบแท้ที่เป็นตัวสะกด ทีนี้เป็นตัวสะกดแล้วแต่ที่น้องเห็นเห็นไหมคะคำว่าบัตร ถ้าเราเขียนคำอ่านบอะดอบัตรบอแม่อากาศดอบัตรเห็นไหมคะเวลาคำอ่านของเราจะตรงมาตราเพราะว่าอยู่ในมาตราแม่กด บอะดอบัตรคำว่าบัตรมีโตต่อโรเรือเข้ามานั่นเป็นตัวสะกดนะคะ ไม่ตรงมาตรา คำว่าสมัคร มีโคควาย กับรอเรือเป็นตัวสะกดนะคะไม่ใช่คำควบกล้ำก็คือมีตัวสะกดสมัครสมุด นะคะแบบนี้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทุกคำจะมีตัวสะกด นะคะควบตัวสะกดเห็นไหมตัวสะกดมักจะไม่ตรงมาตราเห็นไหมคะเวลาเขาเขียน แต่เราเขียนคำอ่านก็ตรงมาตราเสมอนะคะ ดังนั้นควบแบบ ที่เป็นตัวสะกดนะคะแบบที่สอง ที่ครูบอกมาตะกี้ว่ามี3แบบเอ้ามาดูแบบที่3ต่อเลยค่ะ แบบที่3อักษรควบแท้ที่เป็นตัวการัน เป็นตัวการันคำว่าพัก พักพักที่แปลว่าหน้าคำราชาศัพท์พักแปลว่าหน้านะลูกศาสตร์ จันทร์เห็นไหมคะเวลาเราเขียน พออก็พักสวัสดศาสตร์จวนอจันทร์ ง่ายๆ ทีนี้ เวลาเขียนเห็นไหมคะทุกตัวมีตัวการันหมดเลย นะคะ มีตัวการันหมดเลยแต่เวลาเขียนคำอ่านบอกแล้วว่าตรงมาตรานะคะ พักศาสตร์จันทร์มีตัวการันทุกคำที่ยกตัวอย่างมา เพราะฉะนั้นนะคะ คำควบกล้ำก็คือคำควบกล้ำแท้จะมีพยัญชนะควบด้วยกันก็คือรอเรือรอลิงวอแหวนจำไว้นะคะแล้วก็มี2ชนิดอักษรควบแท้กับไม่แท้ แท้ก็คือมีตัวรอรอวออย่าลืม แล้วก็มี3ลักษณะ นะคะ อักษรควบแท้ที่เป็นพยัญชนะต้น อักษรควบแท้ที่เป็นตัวสะกด อักษรควบแท้ที่เป็นตัวการัน นะคะ นักเรียนกลับไปทบทวนอีกครั้งนะคะทีนี้ทบทวนให้แนวข้อสอบก็แล้วกันนะคะ ไม่ยากนะ ทีนี้มอบหมายงานตรงนี้นะคะครู ให้นักเรียนแต่งประโยคโดยใช้คำควบกล้ำแท้เยอะแยะเลย5ประโยคเพราะฉะนั้นน้องหาคำควบกล้ำแท้มาตั้งเลย5คำแล้วก็แต่งประโยคไปเลย5คำ5ประโยคนะคะให้แต่งให้เป็นประโยคแล้วก็ขีดที่คำควบกล้ำแท้ ลงในสมุดภาษาไทยถ่ายรูปมานะคะ เราใกล้สอบแล้วแต่ทำงานนะคะต้องทำงาน ทบทวนนิดๆเบาๆทีนี้มาดูว่าข้อสอบเป็นแบบไหนอย่างไรบอกแล้วว่าท้ายคลิปจะบอก แนวข้อสอบหรือ บอก แนวข้อสอบว่าออกอะไรนะคะไม่ได้เฉลยนะคะ ข้อสอบปลายภาค ใกล้สอบแล้วนะคะรู้สึกว่าวันที่9ถึง11นะคะเดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่งแต่รู้ว่าใกล้สอบแล้วนะลูก มาถึงใกล้สอบแล้ว ข้อสอบมี30ข้อนะคะข้อสอบมี30ข้อเป็นปรนัยก็คือเลือกตอบบทเลยไม่มีข้อเขียนนะคะ30ข้อไม่มีข้อเขียนค่ะ นะคะ ในเรื่องอะไรบ้าง ข้อหนึ่งเลย ที่ติววันนี้ เลยนะคะที่ติวที่ทบทวนวันนี้ ครูออกในเรื่องของคำนะคะไม่ว่าจะเป็นคำควบกล้ำอักษรนำหรือว่าคำอ่านที่ถูกต้องหรือว่า เสียงวรรณยุกต์การผันวรรณยุกต์หมายความว่าข้อสอบจะออกในหนังสือหลักภาษาที่เราเรียนมาแล้วทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะ ชนิดของคำ วิพากษ์สรรพนาม หรือว่าการเขียนแผนภาพโครงเรื่องหรือว่าประโยค3ส่วน2ส่วน ในเรื่องของประโยคแล้วก็ในเรื่องของสำนวนก็มีนะคะสำนวนวันนั้นทบทวนให้ไปแล้ว นะคะส่งคลิปไปให้แล้ว ในสำนวนก็หลายข้ออยู่นะลูก แล้วก็ นอกนั้นก็มีอักษรย่อ แล้วก็การเขียนคำก็ได้ต่างจากพวกสุดท้ายก็คือมีคำพ้องรูปพ้องเสียงมีประโยคสื่อสารก็คือเกี่ยวกับประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธอะไรเนี่ยคือประโยคสื่อสารประโยคคำสั่ง แล้วก็มีคำราชาศัพท์อยู่1ข้อเอง นะคะแล้วก็การเขียนคำเขียนผิดเขียนถูกถามในเรื่องของประโยค อะไรไม่มีคำนะคะนี่คือแนวข้อสอบนะคะส่วนมากเลยอยู่ในหลักภาษานะคะเพราะฉะนั้นน้อง อ่านหนังสือภาษาไทยก็คือหลักภาษาเล่มที่เราเรียนนี้แหละนะคะที่เราเรียนมาหมดแล้ว หลักภาษา นะคะขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนนะคะวิชาภาษาไทยใกล้สอบแล้วก็ขออวยพรให้ได้เกรด4ทุกคนเลยนะคะของครู ตั้งใจนะคะ รักทุกคนคิดถึงทุกคนค่ะอย่าลืมทำงานส่งนะคะแล้วก็อีกคาบหนึ่งเดี๋ยวอักษรควบไม่แท้นะคะคาบหน้า นะคะตั้งใจเรียนนะคะสู้ๆทุกคน ขอขอบคุณสื่อการสอนจากบริษัทอักษร Education จำกัดมหาชนสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ